ใส่เครื่องซักผ้าอย่าไปอันนั้น อย่าไปหันหน้าใส่ท่อ ฝาเปิดขึ้นนี่ฟิวหักเบิด หันหลังใส่ง่ายเครื่องซักผ้าตู้เย็น
สวัสดีค่ะทุกคน มาจวดๆกันจ้า ย่างหูหมูค่ะ น่าทานมากๆเลย เพิ่งจะมาจากส่งทีวี ช่างมิตรกำลังเตรียมเครื่องซักผ้าไว้ให้ลูกค้า ลูกค้าเดินทางออกมาจากสกลแล้วค่ะ เพิ่นบอกว่ามาแวะรับเสร็จก็จะไปธุระต่อนะคะ ช่างมิตรบอกเหงื่อแตกแล้วจ้า อากาศร้อนมากค่ะวันนี้
บ่ทำงานเลย แล้วบัดนี้เขาเจ้าสิมักมากด คือมันจะล็อกล็อกในตัวของมันล็อก
ตัวนี้มีตัวล็อกวะ
นี่ครับ พอมันล็อกไว้สบายคือจกออกมาตากแห้งด้วย บ่ได้ไป
น้ำประปาเยอะนะก็บ่ได้อยู่นี่
พอมันต้องน้ำประปาดี แล้วคนพันเดี๋ยวล็อกไว้เลย คือระบบของมันจะดีพวกนี้ มันแห้งระบบปั่นแห้งบ่ต้องห่วงบ่คือของ LG Samsung Hitachi เนี่ย
ได้16ไว้ซักไอ้ผ้าห่มซั่นนี่
นี่16โล
นั่นน่ะ
ผมส่งเขาเจ้ามือวางอาทิตย์ก่อนน่ะมันเป็น13กิโลจะเป็นสีดำ ผมส่งเขาเจ้า 3,800 บาท แต่จริงๆเหล้านั่น เหล้าแห้งจะได้ตัวใหญ่
มันทำมันมากกว่าท่าน
มาบ่ทันเราว่าได้ตัวใหญ่เอามาให้ผมเลยผมบ่ได้แค่สูงสุด13กิโล เพราะว่าผมต้องเรียน ของสิมามื้ออื่นพวกทีวีน่ะ
บอก
ผมถึงเอาออกจากนี่เพราะไอ้ร้านผมบ่อยู่บ้านผมเด้โกดังอยู่บ้านส่งของอีก
อืม
ก็เลยมาอยู่นี่เพิ่นมาเป็นผู้จัดการอยู่บางโคนนี่ก็เลยย้ายมา สาอยู่เฮือนป้าเพิ่น
อืม
อันนี้มันเป็นเฮือนของไอ้ป้าเพิ่นป่านนี้เราก็นำแฟนเราเป็นอยู่นำผัวอยู่โคราชเป็นผู้กำกับอยู่โคราชก็เลยให้ ไอ้น้องเพิ่นมาอยู่แทนก็เลยมานะเพิ่นที่จริงร้านผมอยู่ผมบ้านโพธิ์สว่างการเจริญทุกคนเป็น ให้ยองผม แทนทรงจังซี่ล่ะเบิดมือเว้นเทื่อก็เอาคันนี้ไปทางไปไกล ไปไกลก็เอาคันนี้ไป
เออนี่แหละ
ต่อ
ระบบร้อยนะพี่เนาะ
ระบบร้อยครับตัวนี้ระบบร้อย
ผมบ่ซีเรียสดอก เรื่องสภาพภายนอกผมอยากได้ระบบร้อยมันเสร็จงานด่วนๆอะไรกว่า
ตัวนี้นี่ จริงๆนี่เพิ่นจะเอาซักเอาไว้ซักเพิ่นว่าขายเลยแต่ว่ามันบ่นั่นดอกมันมาเรื่อยๆอยู่เฮาบ่ได้ไปเกี่ยวเอาสองถังน่ะเจ้าซัก <laughs> จริงๆเพิ่นจะว่าเพิ่นซักเอาไว้ทักซักผมตัวตู้เพิ่นว่าเว้ย
แม่น
บ่อย่าไปซักว่า
บัดสิซักได้ไปหาจ้างเขาผมก็ได้โอ้
เฮาใช้ มันเป็นจังซี่ก็ผมสิบ่อยาก
หาซื้อมือสองดอกว่ามือแรกแพงโพด
ก็ผมสิบ่อยากให้มันอันนั้นคือออโต้มันเข้ามาตลอด
ครับ
ถ้าเฮาอยากซักเขาจะเอาเครื่องที่ลูกค้ามาเนี่ย
เอาเทสดีกว่า
เทสดีกว่าดีก็ล่องไปในตัวนะ ก็เลยได้มาเสียขายไปเลยตู้
เช็คเรียบร้อยนะครับข้างใน
เรียบร้อยผมเช็คเรียบร้อยระบบน้ำตัวยังดีอยู่เครื่องนี่ดี ก็ยังว่าไอ้
ได้มาเบิ่งเลยล่ะฮะแต่ได้มาเบิ่งทีวีที่หยังนำ
ทีวีเพิ่นมื้อเช้านี่เพิ่น
ว่าท่านบ่เอาดอกราคาปานนั้น
เขาเจ้าเอาแล้ว
สองดาว
ผมว่านั่น
สองดาว
ราคาแพงกว่าตัวนั้นราคาวาง พ่อไปนะพ่อ
มันมีตัวหนึ่งอยู่แต่มันเป็นไอ้เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนความอื่นเขามาลงอีกไอ้สองคันรถ
อันนี้รับสอบเนี่ยรับสอบรับ
ครับผม มัน ถ้ามันเหลือคือเฮานี่ถ้า คือเฮารับประกันหลังการขาย3 เดือน ถ้าบ่เป็นสร้างนี่ไปบ่รอดผู้ส่งอิเล็กทรอนิกส์นี่
เพราะว่า ผมเอาทีวีเอาตู้เย็นของลุงลงมาซ่อมอยู่บ้านจักสิซ่อมได้บ่ได้กัน ซ่อมบ่ได้ให้ไปเอามาซ่อมได้อยู่บ่
<laughs> ได้
ครับ
ผมเข้าสกลอยู่เรื่อย แต่ช่วงนี้เพิ่นมื้อนี้เพิ่นมีคิวไปส่องดาว แล้วก็
ใจว่าสิมาเมื่อวานนี่ล่ะเจ้าบ่ว่างก็เอาว่ะ
อุดร โอ้ย
ทั้งเว้าทั้งอัน นั้นแน่เมาเหล้าแน่ล่ะเมื่อวานนี่
ว้าย
ทั้งเรา
ม่วนแฮง
ผมก็ แห้งเราความโอ้ยผมไปงานใน
เอาแหละเอารถเจ้าออกเดี๋ยวผมสิท้ายรถเก่าแล้วสิยกออกไปข้างนอก
งานแต่งงาน โน่ไปแล้วครับยังเข้าใจอยู่
ตอนแรกก่อนครับนี่ รถให้ผมตอนแรก
ให้ 3,600ให้ 3,600 โอ
ทวนก็บ่ได้เนาะ 3,500 ทวนก็บ่ได้เนาะ
้ยเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นนึงว่า เจ้าขี้ไก่ที่แค่เอาให้คอยซักเห็นนะเหมือนว่า โอ้ยใส่ให้เท่านี้3 ปีเพิ่นยังบ่เป็นอย่างนี้ดี
ผมบ่เคยซื้อเครื่องซักผ้ามือหนึงก็เจอหรอก เพราะว่าจะซื้อมือสองของ มันบ่แพงนะ ของมันใส่น้ำนะ
อันนี้ พอแต่ พวกจังสีจะเอาไปตากแดด ตากฝนตากแดดมันบ่ทนออโต้เนี่ย
เครื่องนั้นแล้ว
นะ
เสียเนาะ
เอาลงมาพร้อมตู้เย็นเลยเสียที่มันซื้อลุงมันซื้อเครื่องใหม่เลยเครื่องเก่าเป็นหยัง
เน้นอย่างดี
อันนี้เฮาขี่รถไปนี่ฝนตกใส่เป็นหยังบ่
มันโตเป็นอย่างดอกแต่หังเว้าพื้นผมไม่ให้ตากฝนตก
คันเฮามันตกแซ่นะ
ตกออโต้นี่มัน
บางคนผัดตั้งไว้นอกบ้าน แม่นค่ะตั้งตากแดดเออตากแดดตากลม
ไปเนี่ยคนตั้งไว้จังซี่โอ้ผมว่า บ่ดีบ่ดี อันนี้เอาเข้าผมอยู่หรอวะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับเอาไว้ในโรงรถ
คือ อย่าไปตากฝนตากแดดเถอะ
ยกเลยยกใส่บ่
ไว้ไม่รวม
ง่ายง่ายง่ายเถอะ
ไงที่ไหน ใส่สิ
ใส่เครื่องซักผ้าอย่าไปอันนั้น อย่าไปหันหน้าใส่ท่อ ฝาเปิดขึ้นนี่ปิวหักเบิด หันหลังใส่ง่ายเครื่องซักผ้าตู้เย็น
คุ้ม คุ้มก่อน บ่คุ้มก็ได้มั้ง
โอ้สิไปคุ้มอยู่แล้วมึงบ่ตก บ่ตกบ่ตก
อันนี้มันล็อกอยู่เนาะ
ล็อกอยู่ครับล็อกอยู่ ก็แค่เอาเชือกมัด ก็บ่มัดก็ได้เนาะ ตรงๆใกล้ๆผมบ่มัด ครับต่างจังหวัดเถอะบึงกาฬ อุดรนี่ผมมัดอยู่
ขี่เร็วอ่ะเนี่ย กันซ่อมเล็กๆน้อยๆผมก็ซ่อมเอาดอกครับ อาจจะงานกล้อง ผมหลายผม ข้านคนหวยก็เลยซื้อไม้แม่หลุดว่ะ ปั้นไร
อันนี้ก็ซ้ำไอ้ไม้อะไรนี่ พระเจ้าบ่มีอันนั้น พระเจ้าบ่มีน้ำพระจะได้เครื่องออโต้
พวกออโต้มันต้องระบบน้ำ
ได้การ
ปลามันต้องนั่นแหละ
ต้องดี
ครับ
พระเจ้าลองทำเรียนเอา ผมเอานี่ เอาสองถังไปเปลี่ยน
อะไรครับ
พอเล่า
โอ้นี่
ลูกเราว่าน้ำบ่ดีให้เปลี่ยนเอาสองถัง ถังอบถังซักมันอยู่คนละหม้องเขาตักใส่เลยนะ อันนี้มันเทน้ำบ่ได้เด้นี่มันทำงานเลยมันเถื่อนปล่อยน้ำบ่สิไปเอาน้ำเขาบ่ได้มันล็อก
เอาแต่จังไหนผมโทรหาไหมครับผมติดตามเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก มันบ่ไอ้บ่นั่นดอกมดบ่ไหลแต่มันหนักแท้ บ่มีไหล
ไปนะ
บ่ไหลบ่ตีงซ้ำอันนี้ บ่ได้เอานี่ของคุณ
ไม่เป็นไร
เข้ามา ซื้ออันนี้
อะไร เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับ16 กิโลฮิตาชิปิดการขายได้เลยครับ
เออ <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตนลู่ตัน <laughs> ใช่ไหม <laughs>